จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องการคำนวณนะคะ กระจกนะ การคำนวณกระจกนะคะ ในเรื่องแสงในวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.3 นะคะ นะ เรื่องกระจก กระจกก็มีกระจกเว้ากระจกนูนนะคะ ถ้าเป็นกระจกเว้านั้นนะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ สัญลักษณ์นะก็จะเป็นบวกหมดเลย ยกเว้นถ้าเจอคำว่า ภาพเสมือนนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เราก็จะมี S dash ติดลบ F ติดลบอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก่อนอื่นเนี้ยนะคะ เดี๋ยวครูจะทวนสูตรให้นะคะ ทวนสูตรให้ก่อนนะ คือในเรื่องของ การคำนวณนี้นะคะ สูตรที่น้องๆต้องทราบนะคะ หลักๆพี่ตีเป็นทั้งหมด 3 สูตรนะคะ สูตรที่1นะ สูตรที่1นะ 1ส่วน f เท่ากับ 1ส่วน s บวก 1ส่วน s dash นะคะ นะ ซึ่งอะไร f คือความยาวโฟกัส h คือระยะวัตถุ s dash คือระยะภาพ สูตรที่2ค่ะ นะ m นะคะ เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ i ส่วน o เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f ค่ะ นะ ซึ่งแต่ละตัวคืออะไร ฟังนะ ก็คือ m นะคะ คือกำลังขยาย s dash คือระยะ ภาพ f คือความยาวโฟกัสนะคะ ส่วน i คือความสูงหรือขนาดของ image ที่แปลว่าภาพนะคะ O คือขนาดหรือความสูงของ object ของวัตถุนะคะ เหมือนเดิมค่ะ s dash คือระยะภาพ h คือระยะของวัตถุนะคะ f คือความยาวโฟกัสนะ แล้ว s คือระยะวัตถุ แล้วก็ f คือ ความยาวโฟกัสนั่นเองค่ะ และสูตรที่3ค่ะ R เท่ากับ 2f R คือรัศมีความโค้งนะคะนะ ของกระจกนะคะ เท่ากับ 2f f คือความยาวโฟกัสนั่นเองค่ะ นะ หลักๆนะคะ น้องต้องจำตรงนี้ให้ได้ นะ น้องต้องจำตรงนี้ให้ได้ น้องถึงจะทำไม นะคะ คำนวณได้ เพราะว่าเวลาสอบเนี่ย ครูเขาจะไม่ได้มีสูตรให้เราใช่ไหมนะคะ นะ จำสูตรได้ไม่พอต้องรู้ว่า เราจะใช้ยังไงเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ มา เรามาดูข้อนี้กัน วัตถุสูง วัตถุ object นะคะ คือตัว O นะ สูงคือเท่าไหร่เอ่ย 6 เซนติเมตร เขาให้ O มาแล้วนะ เขาให้ O มานะ เท่ากับ 6 เซนติเมตร ต่อค่ะ อยู่หน้ากระจกเว้าที่มีรัศมีความโค้ง จำได้ไหม รัศมีความโค้งคือตัวอะไรนะคะ คือตัว R นะคะ เอาเขียนเลย R เท่ากับ 32 นะคะ รู้ไหมว่า R มีความสัมพันธ์ยังไงกับ F นี่ไง R เท่ากับ 2F งั้นเราจะหา F ได้ละ ถูกปะนะ โดย ทำไมเอ่ย ซึ่งมันก็อะไรเอ่ย F ก็เท่ากับอะไร R ส่วน 2 นั่นเองค่ะ นะ ถูกไหม ย้ายข้างไปนะคะ ดังนั้น F ของเราคือเท่าไหร่ ได้จากตรงนี้เลยอะ ครึ่งหนึ่งของ 32 อะ ก็คือ 16 เซนนะคะ ต่อนะ โจทย์ถามว่าอะไรต่อ ปรากฏว่าได้ภาพสูง ได้ภาพสูงนะคะ ภาพคือ image นะ ภาพนะ คือตัว I เท่ากับ 8 นะคะ โอเค ต่อเลย เขาบอกว่าอยู่หน้ากระจกจงหาว่าวางวัตถุไว้ที่ใด วางวัตถุไว้ที่ใดคือหาตัวอะไร ตัว S ถูกไหม นะคะ เดี๋ยวครูอธิบายโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ วัตถุสูงนะคะ นะคือความสูงหรือขนาดของวัตถุใช่ไหมล่ะ คือตัว O เท่ากับ 6 เซนติเมตร อยู่หน้ากระจกเว้านะคะ กระจกเว้านะ กระจกเว้าสังเกตเลยเป็นบวกก่อนเลยนะคะ มีรัศมีความโค้งคือตัว R 32 รัศมีความโค้งบอกให้เราทราบว่ามีโฟกัสเท่าไหร่เป็นครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งของ 32 ก็คือ 16 นั่นเองนะ ปรากฏว่าได้ภาพสูง 8 เซนติเมตรค่ะ ความสูงของภาพคือ image คือเท่าไหร่ 8 นะคะ อยู่หน้ากระจกจงหาว่าวัตถุนี้วางไว้ที่ตำแหน่งใด ก็คือหา S นั่นเอง สังเกตเรามีอะไร มี O มี I มี F หา S ถูกไหม นะ หา S เราจะใช้สูตรอะไร มี O มี I นี่ใช่ไหม มี F หา S ดังนั้นจับ2อันนี้มาคู่กันนะคะ I ส่วน O เท่ากับอะไร F ส่วนด้วย S ลบ F นั่นเองค่ะ คุณจะจับอันนี้นะ คู่กับอันนี้นะ นั่นเองนะ โอเคป่ะ ครูจะจับคู่แบบนี้นะ I ส่วน O เท่ากับอะไรคะ F ส่วนด้วย S ลบ F โอเค เราแทนค่าไปพร้อมๆกันค่ะ I คือเท่าไหร่ 8 ส่วนด้วยอะไร O คือ 6 เท่ากับ F ล่ะ 16 ส่วนด้วยอะไร S เราหาค่ะ ลบ 16 แบบนี้ ทำยังไงกันต่อเอ่ย ทำยังไงต่อเอ่ย นะคะ เป็นอยู่ในเรื่องของการแก้สมการนะ กระบวนการทางคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เอาครูตัดก่อนละกัน เอาแม่ 2 ตัด 2 3 6 2 4 8 เลขจะได้น้อยๆ เกี่ยวไหม <laughs> ต่อไปค่ะ ส่วนไอ้ทำไมเอ่ยไอ้เจ้า s ลบ16เนี่ยมันหารอยู่ใช่ไหมครูจะย้ายขึ้นไปข้างบน <laughs> นะจะย้ายขึ้นข้างบนนะเป็น4ส่วน3แบบนี้นะจ๊ะคูณกับ s ลบ16ค่ะครูจะทำให้ละเอียดที่สุดนะโอเคไหมนะต่อไปค่ะไอ้3เจ้าตัวนี้นะมันหารอยู่ใช่ไหมเนี่ยเจ้า3เนี่ยมันหารอยู่นะ ครูก็จะจากหารอยู่ครูจะย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะโอเคนะป่ะเราก็จะได้เป็น4นะเราก็จะได้เป็น4คูณกับอะไรคะ s ลบ16นะ เท่ากับ16คูณ3ทุกคนทันนะจากนั้นกระจาย4เข้าไปค่ะนะ4คูณ s ได้เป็น 4s ลบ4คูณ16อ่ะ4คูณ16ได้64หรือเปล่านะเท่ากับ16คูณ3เท่าไหร่เอ่ย48นั่นเองค่ะนะจากนั้นเราก็แก้สมการต่อเลยขอแบ่งครึ่งแล้วกันนะขอแบ่งครึ่งแล้วกันนะขอตั้งนี้นะ 4s นะคะเท่ากับ48ใช่ไหม48ทำไมเอ่ยและตรงนี้มันทำไมมันลบ64ใช่ไหมย้ายไปก็ไปบวกอะไรเอ่ย บวก64แบบนี้ค่ะนั้น 4s ก็เท่ากับ48บวก64ได้เป็น112จ้ะดังนั้น s เท่ากับเท่าไหร่ก็เอา112นะคะ4มันคูณอยู่ย้ายมาหารแล้วก็ตัดทอนกันเลยจ้าตัดนะ4 1 4 4 2 8เหลือเศษ3 4 8 3 2ค่ะนะดังนั้น h ของเราก็คือ28หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองค่ะ นะทันนะทุกคน ทันนะจ้าน้องๆนะ โอเคค่ะสรุปว่าข้อนี้นะคะเขาวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่ง28เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อถัดไปนะคะข้อ3จ้ะ เรามาต่อข้อ3นะคะป่ะ เขาบอกว่า กระจกเว้ามีรัศมีความโค้ง50เซนติเมตร กระจกเว้าอีกแล้วนะถ้าวัตถุอยู่หน้ากระจกเว้า100เซนติเมตรจะได้ภาพที่มีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุ เขาถามว่าเป็นกี่เท่าของวัตถุ นะ เรามาดูก่อนนะ คือรัศมีความโค้งคือตัวอะไรตัว r ใช่ไหม r เท่ากับ50ดังนั้นทำไมเอ่ยเรารู้โฟกัสแล้วแหละถูกไหมโฟกัสก็คือ f คือครึ่งหนึ่งของ r ก็คือ25เซนติเมตรค่ะต่อไปค่ะถ้าวัตถุอยู่หน้ากระจกเว้า100เซนวัตถุตำแหน่งของวัตถุคือตัว s 100เซนจะได้ภาพมีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุเราหาขนาดของภาพกันหรือเปล่านะ หาขนาด หรือแป๊บนึงนะ จะได้ภาพมีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุ คือกำลังขยายก็ได้ไหมนะคะ เราก็คือหา m แหละ นะ แทนที่จะหาภาพส่วนด้วยขนาดของวัตถุอะไรเงี้ย หา m ไปเลยเสร็จเลยข้อนี้นะคะ ว่าแต่น้องๆจำสูตรกันได้ไหม มีอยู่ 3 สูตรนะคะ ที่พี่ให้จำเนาะ สูตรที่ 1 นะคะ สูตรว่าอะไร อ่ะ เขียนตรงนี้กันนะคะ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash นะ f คือความยาวโฟกัส s คือระยะวัตถุ s dash คือระยะภาพ ต่อค่ะ สูตรที่ 2 นะจ๊ะ นะ m เท่ากับ I ส่วน O เท่ากับ อะไรเอ่ย เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f และอีกสูตรหนึ่ง s dash ส่วน s เองจำได้กันหรือยังนะ ข้อ 3 ค่ะ นะ สูตร r เท่ากับอะไรเอ่ย 2f นั่นเองค่ะ นะ อ่ะ สูตรที่ 2 เนี่ย m เนี่ยคือกำลังขยาย คือขนาดของภาพส่วนด้วยขนาดของวัตถุนั่นแหละ ถามว่าเป็นกี่เท่าอ่ะนะ ต่อไปค่ะ I อุ้ย นะคะ I ก็คือขนาดของภาพ O คือขนาดหรือความสูงของวัตถุนะจ๊ะ นะ F คือความยาวโฟกัสนะคะ S คือระยะวัตถุ F ก็คือความยาวโฟกัสนะ ส่วน S dash คือระยะภาพนะคะ นะR คือรัศมีของความโค้งของกระจกนั่นเองค่ะ ข้อนี้แป๊บนึงนะเราหา M เรามี F มี S ดังนั้นเป็น M เท่ากับ F ส่วนด้วย S ลบ F หรือเปล่านะ ใช้สูตรนี้หรือเปล่า นี่ใช้สูตรนี้หรือเปล่า ใช่ไหมนะคะ เอาไป ทุกคนแทนค่านะ เป็น M เท่ากับอะไรเอ่ย F ส่วนด้วย S ลบ F นะคะป่าแทนค่ากัน M ของเราเท่ากับ F คือเท่าไหร่ 25 จ้า ส่วนด้วย S S คือเท่าไหร่ 100 นะจ๊ะ 100 ลบกับอะไรเอ่ย 25 แบบนี้นะ เราก็จะได้เป็น ต่อทางนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย 25 ส่วนด้วย 75 ค่ะ ดังนั้น m เท่ากับกี่เท่าคะ เอาแม่ 25 ตัดเลยนะ 25 1 25 25 3 ค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราคือ 1 ส่วน 3 เท่านั่นเองนะ เสร็จแล้วจากข้อนี้ โอ้ ทำไมเสร็จไวแบบนี้ล่ะ ใช่ไหม เสร็จแล้วค่ะนะคะ กรณีที่ทำไมเขาถามว่าจะได้ภาพมีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุ ก็คือหากำลังขยายนั่นเอง แล้วก็มีหน่วยเป็นเท่านะคะ ไหวไหม ไหวไหม ต่ออีกสักข้อนึงนะ ต่ออีกสักข้อนึง ไหวกันหรือเปล่า ป่ะ พร้อมนะ กระจกนูนรัศมีความโค้ง รัศมีความโค้งคือตัวอะไร ตัว R นะ อย่าลืมนะ เป็นนี้เป็นกระจกนูนแล้วนะ สังเกตให้ดีนะคะ โฟกัสเป็นลบนะคะกำลังขยายเป็นลบนะคะ กระจกนูนรัศมีความโค้งค่ะนะคะ คือ R เท่ากับอะไร ลบ20ดังนั้น F ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบ10ค่ะ ทันนะ ทันนะ ทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้ง เห็นนะ เจอภาพเสมือนหัวตั้งปุ๊บติดลบถูกไหมล่ะ ขนาดเท่าไหร่เอ่ย1/4ของวัตถุ ขนาด1/4ของวัตถุ ถูกไหม มีคำว่าของวัตถุคือเท่านะ มันคือกำลังขยายนะ อีกรอบนึงค่ะ นะ ทำให้เกิดภาพเสมือน เป็นภาพ ขนาดเท่านี้เท่าของวัตถุมันคือกำลังขยาย m เท่ากับลบ1/4ค่ะ ต่อเลยนะ วัตถุต้องอยู่ห่างจากกระจกกี่เซนติเมตรนะคะ หาตำแหน่งของวัตถุหรือเปล่า หา s นั่นเองค่ะ นะ ว่าวัตถุต้องอยู่ห่างจากกระจกกี่เซนติเมตร หาตัว s นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะ พี่ก็จะเขียนสูตรนะ 1 สูตรอะไรเอ่ย 1ส่วน f เท่ากับ 1ส่วน s บวก 1ส่วน s dash สูตรที่2 ใครจำได้แล้วมั้งเนี่ย เขียนมารอบที่3แล้วเนี่ย นะ m เท่ากับ อะไรเอ่ย i ส่วน o จะเอาสูตรอะไรขึ้นก่อนได้นะ ตรงนี้ m เนี่ยนะ แล้วแต่เราจะนึกออกหรือเปล่า <laughs> นะคะ f ส่วนด้วย s ลบ f นะคะ เท่ากับ s dash ส่วนด้วย s เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f นั่นเองค่ะ และสูตรที่3จ้า r เท่ากับ 2f ค่ะ นะ ข้อนี้เราใช้อันไหน เราใช้อันไหนเอ่ย เรามีอะไร เรามีอะไร เรามี m มี f หา s เอ๊ะ นะ ใช้ m เท่ากับอะไรเอ่ย f ส่วนด้วย s ลบ f นั่นเองค่ะ นะ จับมันมาเท่ากัน จับมันมาเท่ากันเลยนะคะ นะ โอเค ได้เป็น m เท่ากับ s m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f นั่นเองค่ะ ระวังเครื่องหมายดีๆนะ m เท่ากับลบ1ส่วน4 f คือลบ10 ระวังเครื่องหมายดีๆนะ s ลบนะคะ ลบของจากสูตรนะ และ f ก็คือลบ10ค่ะ เด็กๆชอบพลาดกันตรงนี้นะ ระวังให้ดีนะ ต่อไปจ้ะ ลบ1ส่วน4ค่ะ เท่ากับลบ10 ลบลบกลายเป็นไร เป็นบวกนะ บวก10นะ แบบนี้นะ ทันนะคะทุกคน ขอต่ออีกฝั่งหนึ่งนะ ต่อไปจ้ะ ตรงนี้ครูจะใส่วงเล็บนะคะ มันหารอยู่ข้างล่างใช่ไหม ครูจะย้ายขึ้นมาข้างบนนะ เป็นลบ ทันไหม เป็น s บวก10 แบบนี้นะคะ นะ 1 คูณอะไรก็ได้จำนวนนั้นนะ แต่ติดลบนั่นเองค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะครูก็จะ4 ตรงเนี้ยมันหารอยู่ใช่ไหม ครูก็ย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะ นะคะ ก็จะเป็น ลบ10ถูกไหมคูณกับอะไร คูณกับ4อ่ะ เราก็จะได้เป็นกระจายเครื่องหมายกันเลยดีกว่าป่ะ กระจายเครื่องหมายเงี้ย นะ กระจายเครื่องหมายไปเลย เนี่ยกระจายให้ครบทุกตัวเลยเป็นลบ s ลบ เจอบวกเป็นลบ10นี้ทันนะทุกคนได้เป็นลบ40จ้านะคะอ่ะต่อไปค่ะเป็นลบ s เท่ากับอะไรเอ่ยลบอยู่ย้ายไปทำไม บวกนะบวก10ดังนั้นลบ s เท่ากับลบ30เอ๊ะแล้ว s เราคือเท่าไหร่นะก็คือ30จำไว้เลยว่าระยะวัตถุมันต้องเป็นค่าบวกเสมอ นะคำนวณมาติดลบขอให้สันนิษฐานว่าน้องอาจจะผิดได้นะจ๊ะนะอ่ะข้อนี้นะคะสรุปว่าวัตถุนะคะต้องอยู่ห่างจากกระจกนะคะทั้งหมด30เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นะจ๊ะ ระมัดระวังให้ดีนะคะเรื่องของการ ทำกระจกนูนกระจกนูนแล้วมันจะได้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กของวัตถุใช่ไหม ภาพ รัศมี อะไรนะ ก็คือความยาวโฟกัสนะคะก็จะมีค่าติดลบกำลังขยายก็ติดลบนั่นเองค่ะรวมถึง S dash ก็ติดลบด้วยนะคะแต่ระยะวัตถุจะไม่ติดลบนั่นเองค่ะ โอเคคลิปนี้จบ